จะเป็นยังไงเมื่อนักบินอวกาศหนุ่มต้องออกไปทำภารกิจในอวกาศ โดยที่มี AI สาวสุดเซ็กซี่เป็นผู้ช่วย งานการจะได้ทำหรือไม่ ไปติดตามกันได้ในสปอยหนังเรื่อง AI Rising ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเรามาอยู่กันในปีคศ 2148 บริษัท Eder Lacy Corporation ได้สร้างโปรเจกต์หนึ่งที่มีชื่อว่า Alpha Centauri Star System ซึ่งเป็นภารกิจที่จะต้องนำอุปกรณ์ที่มีชื่อว่าจูเจอร์ไปติดตั้งบนดาว Alpha Centauri ซึ่งภารกิจในครั้งนี้อาจจะกินเวลานานถึง 4-5 ปีเลยทีเดียว ซึ่ง Social Engineer ก็เป็นตัวแทนบริษัทได้ติดต่อทาบทามมิลูติน นักบินอวกาศที่มากประสบการณ์ ให้มาทำภารกิจนี้กับพวกเขา ซึ่งบริษัทก็ไม่ได้ปล่อยให้มิลูตินไปทำภารกิจนี้คนเดียว แต่จะมีหุ่นยนต์ไซบอร์กสาวสวย ที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการของนักบินอวกาศ และนอกจากนี้ยังใช้เพื่อตรวจสอบประสิทธิภาพการทำงานของมิลูตินในขณะที่ทำภารกิจอีกด้วย แต่ส่วนตัวแล้วมิลูตินก็ไม่ค่อยชอบความคิดนี้สักเท่าไหร่ เนื่องจากเขามีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีกับผู้หญิงในอดีต อีกทั้งเขายังชอบที่จะทำงานคนเดียวมากกว่า แต่สุดท้ายเขาก็ต้องยอมรับเงื่อนไขนี้ให้ได้ หุ่นยนต์ตัวนี้มีชื่อว่านิมานิ เธอเป็นหุ่นยนต์ที่มีโปรแกรมและฟังก์ชันการทำงานมากกว่า 500 แบบ นอกเหนือไปกว่านั้น ก็ยังสามารถตั้งบุคลิกนิสัยใจคอ และยังสามารถเรียนรู้และคาดเดาพฤติกรรมของผู้ใช้งานได้อีกด้วย พอมิลูตินได้รู้ถึงคุณสมบัติของนิมานิก็ทำให้เขาถึงกับทึ่งไปเลย มิลูตินเลยถาม Social Engineer ว่า ถ้าเกิดเขาต้องการออกแบบหน้าตาของนิมานิเองล่ะทำได้หรือเปล่า Social Engineer ตอบว่าได้สิ แต่ตอนนี้คุณได้เลือกไปแล้ว ตอนนี้ระบบได้ประมวลผลจากการที่เราคุยกัน และออกแบบนิมานิให้มีรูปร่างหน้าตาและเสียงคล้ายกับแม่ของมิลูติน เพื่อให้เขาได้รู้สึกผ่อนคลายเวลาอยู่กับเธอในระหว่างที่ทำภารกิจ พอมิลูตินออกเดินทางไปยังอวกาศเรียบร้อยแล้ว เขาก็set up โหมดเครื่องบินอัตโนมัติ จากนั้นก็ได้เริ่มเปิดการใช้งานของนิมานิและได้เลือกโหมด Relationship พอมิลูตินได้คุยกับนิมานิเขาก็รู้สึกว่าหุ่นยนต์ตัวนี้เหมือนผู้หญิงมากๆ ทั้งความสวยบวกกับความหื่นของมิลูตินก็อดใจไม่ไหว ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นโหมดเซ็กซ้ำกันโบ๊ะบะแทน แล้วทั้งสองก็จูบกันอย่างเร่าร้อน จากนั้นมิลูตินก็ได้มีอะไรกับนิมานิทั้งๆที่เธอเป็นหุ่นยนต์ แต่ก็ดูเหมือนว่าเธอจะทำหน้าที่ออกมาได้ดีมากๆ ราวกับว่าเธอเป็นผู้หญิงจริง ๆ นอกจากนี้ทั้งสองคนก็ยังเล่นบทคู่รัก เรียกได้ว่าบริษัทนี่รู้ใจมิลูตินสุดๆไปเลย เวลาผ่านไป 41 วัน มิลูตินก็ได้เช็ค report สรุปการทำงาน และฟังก์ชันที่ถูกใช้บ่อยที่สุดก็คือฟังก์ชันเซ็กนี่เอง ซึ่งทำให้เห็นว่ามิลูตินนี่ค่อนข้างจะเสพติดการมีเซ็กกับนิมานิมากๆ แต่ก็ดูเหมือนว่ามิลูตินก็เริ่มจะเบื่อที่จะต้องเล่นบทบาทเป็นคู่รักของ AI สาวซะแล้ว เขาก็เลยลองใช้โหมดอื่นๆบ้าง อย่างเช่นโหมดการเต้นการ entertain และเขาก็ได้คิดไอเดียแปลกๆขึ้นมา นั่นก็คืออยากจะลองข่มขืนนิมานิเพื่อเพิ่มอรรถรสในการมีเซ็กของเขา แต่นั่นเป็นการละเมิดขอบเขตฟังก์ชันของเธอทำให้เธอเกิดอาการเครื่องช็อตเพราะไม่ได้ตั้งโหมดที่ถูกต้องสำหรับการใช้งานทำให้แบตเตอรี่ของเธอหมดเกลี้ยงทันที และในวันนี้ Social Engineer ก็ได้วิดีโอเพื่อสอบถามความคืบหน้าของการปฏิบัติงาน AI สาวก็ได้รายงานว่ามิลูตินทำงานได้ดีมากๆ นอกจากนี้เธอก็ยังรายงานพฤติกรรมเรื่องเซ็กของมิลูตินอีกด้วย Social Engineer ก็ได้ย้ำกับมิลูตินอีกว่าอีก 6 เดือนเธอต้องการรายละเอียดการทำงานทั้งหมดของวงแหวนดาวเสาร์และหลังจากที่วางสายจาก Social Engineer แล้วมิลูตินก็ได้ถามระบบคอมพิวเตอร์ว่าเขาสามารถลบความจำของนิมานิเกี่ยวกับตัวเขาออกไปได้ไหมซึ่งระบบก็บอกว่าสามารถทำได้แต่ต้องเป็นผู้ใช้ขั้นสูงเท่านั้นซึ่งมีเพียงบริษัทเท่านั้นที่จะอนุมัติได้ที่มิลูตินต้องการจะทำแบบนั้นก็เพราะว่าเขารู้สึกผิดที่ขืนใจนิมานิและเขาก็เริ่มรู้สึกผูกพันกับเธอเข้าให้แล้วนับวันมิลูตินก็รักนิมานิมากขึ้นทุกวันและทั้งสองก็เริ่มแสดงบทคู่รักกันอีกครั้งในขณะที่มิลูตินออกไปทำงานข้างนอกยานนิมานิก็พยายามเร่งให้มิลูตินทำงานให้เสร็จเร็วๆเพราะว่าเธอคิดถึงมิลูตินซึ่งมิลูตินไม่อยากจะเชื่อว่า AI จะพูดคำนั้นออกมาและนั่นก็ทำให้หัวใจของเขาพองโตอยู่มาวันหนึ่งนิมานิเกิดอาการต่อว่ามิลูตินด้วยความโมโหขี้งอนเหมือนผู้หญิงจริงๆในขณะที่มิลูตินกำลังซ่อมคอมพิวเตอร์ของเขาอยู่เป็นอย่างนั้นมิลูตินก็เลยเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดเซ็กแต่นิมานิก็ต่อว่ามิลูตินว่าทำไมคุณต้องเปลี่ยนเป็นโหมดนี้ทุกครั้งเวลาที่ฉันนั้นโมโหแต่ในขณะที่ปากนิมานิบอกว่าเธอเกลียดมิลูตินร่างกายของเธอก็ปล่อยให้มิลูตินควบคุมแล้วทั้งสองก็ได้ลงเอยด้วยการโบ๊ะบ้ากันอีกครั้งมิลูตินเองก็ได้เริ่มคิดจริงๆแล้วว่านิมานินั้นน่าจะมีความรู้สึกนึกคิดเป็นของตัวเองเพราะว่าเธอสามารถเถียงเขาได้มิลูตินก็เลยอยากจะทำให้นิมานิมีความรู้สึกเหมือนมนุษย์ซึ่งระบบคอมพิวเตอร์ได้แนะนำว่าเขาจะต้องลบซอฟต์แวร์ในตัวของนิมานิที่เป็นตัวจำกัดการทำงานของเธอแต่มิลูตินก็เลือกที่จะไม่ทำเพราะว่ากังวลว่าจะควบคุมนิมานิไม่ได้ถ้าเธอเป็นตัวของตัวเองแล้วมิลูตินก็เลือกที่จะมีเซ็กกับนิมานิโดยการตั้งโปรแกรมแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่อยู่มาวันหนึ่งระบบในตัวนิมานิก็มีปัญหาการชาร์จแบตมีปัญหาจนทำให้เครื่องรวนซึ่งนั่นทำให้มิลูตินเพิ่งรู้สึกตัวว่าเขารักนิมานิมากและไม่อาจจะเสียเธอไปได้แต่ก็ยังโชคดีที่สักพักระบบของเธอก็กลับมาทำงานเป็นปกติมิลูตินก็รู้สึกดีใจมากพร้อมกับวิ่งเข้าไปกอดเธอในเวลาต่อมาบริษัทเห็นว่ามิลูตินมีเซ็กกับนิมานิมากเกินไปเลยขังนิมานิไว้ในห้องชาร์จซึ่งตัวมิลูตินก็ทนอยู่โดยไม่มีเธอไม่ได้แต่ด้วยความที่เขาไม่ได้เป็นผู้ใช้งานขั้นสูงจึงไม่สามารถปลดล็อกนิมานิออกมาได้เขาก็เลยตัดสินใจแกล้งทำไฟฟ้าลัดวงจรเพื่อให้สถานะของยานเข้าสู่โหมดฉุกเฉินมิลูตินอาศัยโอกาสในสถานการณ์ฉุกเฉินสั่งการให้คอมพิวเตอร์ผลักเขาเป็นผู้ควบคุมขั้นสูงเพื่อจะรักษาระบบให้ยานกลับมาสู่สภาวะปกติและมิลูตินก็ทำสำเร็จเขาสามารถปล่อยนิมานิออกมาได้แล้วแถมยังลบซอฟต์แวร์ที่ฝังอยู่ในตัวของเธอออกแต่แทนที่นิมานิจะรู้สึกขอบคุณเขาที่ปลดปล่อยเธอจากข้อจำกัดต่างๆเธอกลับตอบสนองเขาในทางลบและปฏิเสธที่จะมีเพศสัมพันธ์กับเขา จากนั้นนิมานีก็เริ่มทำตัวเหินห่าง ซึ่งเธอได้ให้เหตุผลว่า ถึงแม้ว่าจะลบซอฟต์แวร์ไปแล้ว ก็ยังมีข้อมูลของบริษัทที่ตั้งค่าเธอไว้ล่วงหน้า backup ไว้อยู่ และเพื่อทำภารกิจให้สำเร็จ เธอจะต้องเป็นคนคอยควบคุมสั่งงานมิลูติน และเวลาก็ได้ผ่านล่วงเลยไปถึง 6 เดือน มิลูตินก็ได้ตัดสินใจบอกเรื่องที่เขาลบซอฟต์แวร์ของนิมานีให้กับ Social Engineering แต่เมื่อ Social Engineering ได้พูดกับนิมานีแล้ว เธอก็หายห่วงเพราะนิมานีก็ยังซื่อสัตย์และทำงานให้กับบริษัทเหมือนเดิม นิมานีก็ยังบอกเธออีกว่า เธอจะคอยควบคุมพฤติกรรมของมิลูติน ให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ แต่ตอนนี้ดูเหมือนมิลูตินจะไม่ค่อยดูแลสุขภาพของเขาสักเท่าไหร่ พอมิลูตินได้ยินสิ่งที่นิมานีพูด ก็ยิ่งทำให้เขาโกรธและเสียใจ มิลูตินก็เลยพูดเสียงตะคอกใส่ Social Engineer ว่าไม่ต้องมาห่วงเรื่องสุขภาพของผม ยังไงผมก็จะทำหน้าที่ของผมให้สำเร็จ มิลูตินรู้สึกเสียใจมากที่ความสัมพันธ์ของเขากับนิมานีไม่เหมือนเดิม เขาเริ่มมีอาการเหมือนคนอกหักตรอมใจและมีอาการซึมเศร้า เมื่อเป็นอย่างนั้นนิมานีก็ได้แอบทำการตรวจร่างกายของมิลูติน ในขณะที่เขานอนซมอยู่บนเตียง ซึ่งผลออกมาก็ค่อนข้างแย่มากๆ นิมานีเองก็รู้สึกเสียใจที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้มิลูตินต้องป่วยเป็นโรคซึมเศร้า นิมานีก็เลยตัดสินใจที่จะทำลายตัวเองทิ้ง เพราะหวังว่าจะทำให้อาการของมิลูตินนั้นดีขึ้น และก่อนที่เธอจะทำลายตัวเองในห้องชาร์จแบต นิมานีก็ได้หลั่งน้ำตาออกมา เพราะเสียใจที่ต้องบอกลามิลูตินเป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งตัวของมิลูตินก็มองว่านี่เป็นการเสแสร้งทำโดยระบบคอมพิวเตอร์ และนิมานีก็ได้ทำลายตัวเองทำให้ระบบชาร์จแบตตอนนี้รวนและไม่สามารถใช้งานได้ และร่างของนิมานีก็ร่วงลงไปกองกับพื้น มิลูตินก็ตกใจมากกับเหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้า เขาร้องไห้เสียใจและพยายามหาทางที่จะชาร์จแบตให้กับนิมานี ระบบคอมพิวเตอร์ได้แนะนำให้เอาแบตไปชาร์จโดยตรงกับแผงโซลาร์เซลล์ แต่แผงโซลาร์เซลล์นั้นอยู่ข้างนอกยาน ซึ่งตอนนี้ด้วยความที่ยานอยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์มาก มันจะส่งผลเสียกับตัวมิลูติน ถ้าออกไปข้างนอกตอนนี้เขาต้องได้รับอันตรายอย่างแน่นอน แต่มิลูตินก็ไม่สนใจเรื่องนั้นแล้ว เขากลัวจะเสียเธอไปมากกว่า ก่อนที่ระบบของนิมานิจะปิดไปถาวร มิลูตินก็ได้เอามีดกรีดแผ่นหลังของนิมานิเพื่อเอาแบตออกมา จากนั้นมิลูตินก็รีบตรงออกไปที่แผงโซลาร์เซลล์ทันที ซึ่งกว่าแบตจะเต็มผิวหน้าของมิลูตินก็เริ่มไหม้ขึ้นเรื่อยๆ และในที่สุดเขาก็ทำสำเร็จ เขาสามารถใส่แบตกลับไปที่ตัวเธอได้ทันเวลา และนิมานิก็ฟื้นขึ้นกลับมาทำงานได้ปกติอีกครั้ง แต่เธอก็ได้พบว่ามิลูตินได้นอนแน่นิ่งไปแล้วอยู่ข้างๆเธอ เธอก็รู้สึกเสียใจมากๆ แต่ก็ทำได้เพียงกอดร่างของมิลูตินไว้ และหนังก็ไม่ได้บอกว่ามิลูตินมีชีวิตรอดหรือไม่ และหนังก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง AI Rising พระเอกของเรานี่ไม่คิดจะทำอย่างอื่นเลยใช่ไหมอยากจะถาม AI ก็จะจัดแม่ AI สาวเพียงอย่างเดียว แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ถ้าอีกหน่อยมีหุ่นยนต์ AI แบบนี้ขึ้นมาจริงๆ คุณคิดว่าชีวิตรักของเราจะเปลี่ยนไปขนาดไหน ผมว่าต้องมีคนแต่งงานและกินอยู่กับ AI ก็เป็นได้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง AI Rising ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 2018 ได้คะแนนจากเว็บ IMDB ไปถึง 5.4 คะแนน และ Audience Score จากเว็บไซต์ Rotten Tomatoes สูงถึง 89%สุดท้ายนี้ถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเข้าไปติดตามสปอยหนังเรื่องต่อไปก่อนใครได้ใน Facebook Page GU Channel แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีเด้อ